ในนครที่เรียกว่าสวรรค์ก็คือเป็นดินแดนที่พระเจ้าอยู่กับลูกๆของพระองค์เนาะเป็นประชากรที่อยู่ใน upper world เลยขึ้นไปเป็นมิติที่พวกเราไม่รู้จักเป็นดินแดนใหญ่มโหฬารมหาศาลใช่ป่ะทีเนี้ยในประชากรเหล่านั้นน่ะมีเทพบุตรคนหนึ่งเรียกได้ว่าเป็นมือขวาลูกรักที่สุดของพระเจ้าและฉายาของเขาคือเจ้าชายแห่งแสงอรุณคือโผล่โผล่มาทีนึงเนี่ยออร่าเฉิดฉายคือบนนั้นไม่มีเพศหญิงหรือชายเนาะ
เออ
แต่เขาเรียกว่างดงามที่สุด
เออ
เรียกได้ว่าเป็นเป็นเป็นเคป๊อปแจ็คสันหวังอ่ะ
เออ
อ่าเป็นแจ็คสันหวังเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเป็นเทพแห่งเสียงดนตรี
เออ
และเป็นเหมือนศิลปิน
เออ
ซุปเปอร์สตาร์บนนั้นน่ะ
เออ
แล้วก็นำกองกำลังชาวสวรรค์นั่นน่ะเล่นคอนเสิร์ตคึกคืนเฮฮาเพราะบนนั้นเขาไม่มีตอนนั้นกิเลสมันยังไม่มีนะยังไม่มีความ sin ยังไม่มีความบาปมันเป็นดินแดนที่จิตใจพลังงานดวงวิญญาณทุกดวงยังไม่รู้จักว่าบาปคืออะไรเพราะมันไม่มีเลยเว้ยมันสะอาดไปหมด
อ่า
แต่แต่ความบาปเนี่ยมันไม่ใช่มีความชั่วร้ายสร้างขึ้นมานะแต่มันดันเกิดขึ้นมาเองมันเกิดขึ้นมาเองจากความทะนงตนเย่อหยิ่งอันนี้บาปแรกที่มันผุดขึ้นมาเพราะว่าไอ้เจ้าชายเนี่ยลูซิเฟอร์เนี่ยเขาชื่อลูซิเฟอร์เพราะว่าเจ้าชายแห่งแสงอรุณเนี่ยเขาเขาดังมากทั้งสวรรค์ก็เฮยกยกแบบเล่นคอนเสิร์ตก็เฮเหมือนไมเคิลแจ็คสันน่ะ
เออ เออเออเออ
เนอะว่า <laughs> ทีเนี้ยทีเนี้ยพระเจ้าก็รักมากแล้วก็งดงามแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นลูกคนโปรดเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะให้ฤทธานุภาพให้แสงสว่างให้ออร่าให้เพราะเขาเข้าเฝ้าใกล้ชิดกับพระเจ้าไง
เออ
แล้วก็เป็นทูตสวรรค์ที่แบบตอนแรกเป็นโอ้โหดีมากลูกรักหล่อดีนิสัยดีไปไปมามาเฮ้ยคนเริ่มชอบมากเข้ามาเข้ามาเข้ามันดันมีความบาปแรกกำเนิดขึ้นมาจากก้อนเล็กๆก็คือเฮ้ยเหลิงอ่ะเป็นความเหลิง
เออ ทนงทนง
อ่าความเหลิงเนี่ย
ทนง
อ่าพอพอมันลอยมันบินบินบินมากเข้ามันเหลิงเหลิงเหลิงมากเข้าเนี่ยไม่มีใครคาดคิดแม้แต่พระเจ้าก็ไม่คาดคิดว่าเฮ้ยมันจะกลายเป็นแบบเรื่องอภิมหาใหญ่โตสงครามสวรรค์ได้อ่ะเพราะว่าพอมันเหลิงมากๆมากๆเข้าเนี่ย <coughs> เรียกได้ว่ามันมีแฟนคลับเดนตายของลูซิเฟอร์เนี่ยแฟนคลับเขาว่าหนึ่งส่วนสามของสวรรค์นะ
อืม
ที่มึงโดดกูโดดมึงไปไหนกูไปคือกูสู้เพื่อมึง <laughs> คือเป็นเป็น fanboy จาพนมมาเอาเงี้ย
เออเออเออ
คล้ายๆอย่างเงี้ยคือแล้วเนี้ยอ่าเขาก็เริ่มเริ่มทำตัวเทียบเสมอก่อน
อ่า
เทียบเสมอพระเจ้าอ่าเทียบเสมอในที่นี้ก็คือตั้งตนใหญ่เทียบเท่าและคล้ายๆกับความเคารพในพระเจ้าน้อยลงแล้วก็เหลิงในหมู่หมู่มวลของคนที่มามามาเสพความสุขเสพความความ popular ของเขา ไปไปมาๆเรื่องมันก็เลยเถิด อ่าเริ่มเริ่มไม่ไม่มีทูตสวรรค์หลายคนเริ่มไม่พอใจกับการทำตัวเริ่มเริ่มอันนี้เกิดแบ่งเป็นหนึ่งส่วนสามกับสองส่วนสาม
อ่า
อ่าแบ่งเป็นหนึ่งสามสองส่วนสามเริ่มโมงแม่งโมงแม่ง เอฟ ซี ซาแซงแม่งตีกันแบบเฮ้ยยังไงวะแม่งตอนหลังแม่งไม่ยอมอ่ะแม่งแบบสู้แม่งเอากูงัดเลยเป็นไงไหนก็ไม่ไงแล้วไอ้เหี้ยกู พระเจ้ามีอะไรกูก็มีอย่างนั้นแล้วเรื่องอะไรกูต้องไปก้มกราบ
เออ
กูไม่ I am the new king motherfucker I am the new king
โคตรมัน
แม่งแต่ว่าแต่ว่าไอ้ตัวลูซิเฟอร์มันมันลืมไปอย่างหนึ่ง คือทุบนนั้นน่ะ มันมีทูตสวรรค์พระเจ้าตรัสขึ้นมาคำหนึ่ง พระเจ้าพูดคำว่าอะไรไหม
อ่า
พระเจ้าพูดคำว่ามิคาเอลออกมา เท่านั้นแหละ โอ้โหแม่งสยองอ่ะคือพวกพวกหนึ่งส่วนสาม
พี่พี่ พี่ใช่มิคาเอลคือพี่ของลูซิเฟอร์ป่ะ
ฮะ
ใช่ป่ะ
อ่ามันบนนั้นไม่รู้ใครเป็นพี่น้องหรือญาติหรืออะไรยังไงคือทุกคนน่าจะเหมือนเหมือนกันหมด
อืม
คือเป็นลูกของพระเจ้าทั้งหมดอ่าเป็นลูกของพระเจ้าทั้งหมดสปิริตออกมาพระเจ้าสรรสร้างขึ้นมาก็รักเหมือนดวงใจเหมือนเหมือนเหมือนลูกของพระองค์อย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้มีลำดับชั้นเหมือนมนุษย์ว่าแบบคนนี้เป็นพี่ต่อต่อตรงตามสายเลือดอะไรเพราะว่าพวกเขาไม่มีพ่อแม่นี่พวกเขาเกิดมาจากพระเจ้าท่อตรงเลยนี่ถูกป่ะ
อืม อ่า อ่าอ่า
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยพระเจ้าพูดว่าตรัสคำศักดิ์สิทธิ์ว่ามิคาเอลออกมาแล้วพอมิคาเอลออกมาเขาไม่ใช่ทูตสวรรค์ angel อ่ะ
อ่า
แต่มิคาเอลเป็น archangel archangel คือ อ่าเทวดาพิฆาต เรียกได้ว่า
อืม
เป็นขุนขุนทัพอ่ะ
อ่าอ่าอ่าแม่ทัพแม่ทัพ
ซึ่ง อ่าซึ่งมิคาเอลเนี่ยไม่ใช่เกเบรียล แล้วก็ไม่ใช่ซาซาวแต่ว่าเป็น เป็นเป็นขุนทัพเพราะฉะนั้นเขาไม่พูด เขาไม่เจรจา ถ้ามิคาเอลออกมาเมื่อไหร่คือมึงสยองกันได้เลย เพราะว่ามาพร้อมพร้อมกำลังเต็มเต็มอัตราเหมือนแบบ เหมือนพระเจ้าอัปเกรด power เต็มแล้วไปสู้กับบอสอ่ะ
เออเออเออ
นึกออกป่ะ stamina health แบบ weapon เมื่อกี้แบบเต็มที่อ่ะ
เออ
ก็ก็มามาแบบเต็มยศเลย แล้วพอมาเต็มยศปุ๊บพวกไอ้หนึ่งส่วนสามก็เอาวะเป็นไงเป็นกันลูซิเฟอร์ไปลูซิเฟอร์ก็แบบทุกคนลุยแม่ง แม่งลุยกัน แต่มันมันโดนมิคาเอลตบเกลี้ยงหมดเพราะว่าเพราะว่าสู้ไม่ได้เพราะพระเจ้าให้ฤทธานุภาพเต็มที่ไง
อืม
เต็มที่แต่ว่าฤทธานุภาพของพระเจ้าที่เคยให้ลูซิเฟอร์ไว้ก็ยังอยู่มันก็ยังแบบมันก็เฟี้ยวในระดับหนึ่งของมันอ่ะ
อืม
ก็สู้กันเกิดเป็นเกิดเป็นสงครามที่สวรรค์อ่ะสั่นสะเทือน
อืม
อ่าสั่นสะเทือนแต่ว่า มันเกินกำลังของลูซิเฟอร์จริงๆที่จะเอาชนะมิคาเอลได้ อ่ามิคาเอลก็เลยเดี๋ยวต้องไปดูในคลิปฝรั่งที่ฤทธานุภาพมิคาเอลเจ็ดประการที่มันศักดิ์สิทธิ์จนแบบสยองกันทั้งนรกเลยเนี่ยมันมีอะไรบ้างคือเรียกได้ว่าถ้าคนเรากลัวผีเนี่ย มึงอย่ากลัวผีมึงกลัวมิคาเอลดีกว่าเพราะว่า ผีนี่หางจุกตูดอ่ะ ถ้าถ้าพวก Archangel ตอนนี้มีเจ็ดตอนนี้ Archangel มีเจ็ดมีเจ็ดองค์แล้วนะ
อ่า
แต่ละองค์ถ้าลงมานี่คือแบบตัวใครตัวมันเลยอ่ะเพราะเขาเขาไม่เขาไม่ค่อยเจรจาถ้า Archangel ฝ่ายเจรจาจะเป็นพวกฝ่ายแจ้งข่าวประเสริฐฝ่าย healing ฝ่ายอะไรอันพวกเกเบรียลพวกอะไรงั้นเขาจะใจดีแต่ว่า อันนี้เขาไม่พูดเขาลงมาซัดอย่างเดียว
อืม
เพราะฉะนั้น ด้วยความรักของพระเจ้าที่เคยรัก แล้วก็ตัดใจลำบากมากที่จะที่จะทำลายหนึ่งส่วนสามเขารักสุดดวงใจของเขาอ่ะเคย happy เคยปาร์ตี้กันเคยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พระเจ้าก็เลยไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยอ้าวอย่าฆ่าพวกเขาแต่ขับไล่ ออกไปในที่ที่หนึ่ง ที่เป็นเวิ้งว้างว่างเปล่า แล้วใหญ่มหาศาล แต่ในนั้นไม่มีอะไรเลย มีแต่ความมืดมิดกับความว่างเปล่า
เออ
มันก็เหมือนคุกไง
อืม
มันก็เหมือนคุก แล้วมันดันไป match กับอะไรรู้ป่ะ ในอวกาศกาแล็กซี่เรานะ มีพื้นที่พื้นที่หนึ่งแม่งคือใหญ่กว่าร้อยกาแล็กซี่รวมกันอะ
เออ
แต่เป็นสีดำหมด เป็นพื้นที่ปริศนาที่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ในอวกาศที่คนยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรเว้ย
อ่า
ใหญ่กว่าแบบสิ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 บ Milky Way รวมกันอะเอางี้ดีกว่า
อืม
อ่า แล้วทีนี้เนี่ย เมื่อเขาถูกขับไล่ลงไปที่นั่น ลูซิเฟอร์ก็เรียกได้ว่า รูปกาย รูปลักษณ์ character ต่างๆ จะผิดเพี้ยนบิดเบี้ยวไปตามจิตใจและความโกรธเกลียดเคียดแค้นเนาะ
ใช่
เขาก็เลยไม่ได้มีรูปร่างที่แบบเหมือนตอนอยู่ข้างบนอีกต่อไป และสมุนพวกพวกของเขาอ่ะก็อยู่แต่ในความมืดกับความเคียดแค้นที่แพ้สงคราม แล้วก็ความเจ็บปวดที่ถูกขับไล่แล้วก็โอ้มันก็แค้นแค้นในนั้นก็มีแต่พลังงานโกรธแค้นเกลียดชุมันก็กลายเป็นแบบมันกลายร่างเริงอะไรก็กลายเป็นอะไรไปแล้วไม่รู้ ก็สืบเนื่องมา จนเรื่องนี้มันก่อนบิ๊กแบงนะ
อ่าอ่า
ไกลเลยก่อนบิ๊กแบงไกลเลย ก่อนบิ๊กแบงแล้วก็ก่อนก่อนที่จะมีบิ๊กแบงแล้วก็ก่อนก่อนก่อนเพราะว่าเราไม่รู้ก่อนบิ๊กแบงเรามีอะไรบ้างไง
อ่า
เพราะว่ากล้องกล้อง James Webb อะเจมส์ James Webb เนี่ยกล้องที่ยิงออกไปเนี่ยที่มันส่องได้ไกลที่สุดในมวลมนุษยชาติตอนนี้คือ James Webb James Webb เนี่ยคือส่องไปไกลจนเห็นกำเนิดกาแล็กซี่อ่ะ
อืม
เข้าใจป่ะสมมติว่าสมมติว่าเราเห็นแสงเนี่ยอ่าสมมติไงพูดไงดีสมมติถ้าไม่ไกลมากไอ้แสงนั่นน่ะเดินทางวันเดียวถึงจะมาถึง
อ่า
อันนี้คือไม่ไกลมากแต่แสงที่มันอยู่ไกลมากดาวที่มันอยู่ไกลมากเนี่ยมันอาจจะสิบปีแสงมันเพิ่งมาถึงเรา
อ่า
เราก็เลยเห็นดาวนั้นแต่แต่ไอ้ดาวนั้นน่ะ มันมันคือภาพสิบปีที่แล้วคือตอนนี้จริงๆมันวิ่งไปไหนแล้วไม่รู้
อืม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 
อันนี้คืออันนี้คือสิบปีนะแต่ James Webb อ่ะ แม่งมองไปไกลอีก ไกลถึงขนาดเห็นกำเนิดกาแล็กซี่อ่ะกาแล็กซี่แม่งพึ่ง bang บุ้มออกมากาแล็กซี่นะ
เอออ่าคิดง่ายๆสมมุติว่าอ่าแสงเดินทางจากเชียงใหม่เราอาจจะหกร้อยกิโลแล้วเราอาจจะเห็นในอีกสามวันแต่ว่าพี่มิกก็พี่มิกก็มาจะบอกว่าไอ้กล้องมิกกี้เวย์เนี่ยมันส่องไปถึงนู่นตั้งแต่บิ๊กแบงแล้วระเบิดแบงยังไม่ถึงเราเหรอก็ไกลเบอร์นั้นไหม
ฮะ อ่ะ อ่า กำเนิดเห็นเห็นกำเนิดกาแล็กซี่แต่แต่ยังไม่เชิงยังไม่เชิงเป็นบิ๊กแบงแต่เป็นกำเนิดกาแล็กซี่ต่างๆใช่ซึ่งก่อนหน้านั้นมีอะไรกล้องมันยังแสงมันยังมาไม่ถึง
อืม อืม อ่า
อ่าไอเขาเรียกว่าหมื่น เราเห็นแค่หมื่นล้านปีที่แล้วอ่ะตอนเนี้ย
โอ้โห
เราก็เลยคิดว่าจักรวาลเราอ่ะมีหมื่นล้านปีเพราะไอ้หมื่นล้านปีนั้นมันคือเท่าที่เราเห็นแต่ก่อนหน้านั้นมีอะไรเราไม่เห็นถ้าเกิดว่าเรารุ่นหลานเราเราอาจจะเห็นทูตสวรรค์สู้กันได้ตัวใหญ่ๆอ่ะใหญ่เท่ากาแล็กซี่เงี้ย
อ่า
<laughs> ถูกป่ะ
เออเออเออ
เออเราไม่รู้ไงแสงมันยังมาไม่ถึงมันไกลไง
เออ เออเออเออเป็นไม่ได้เราอาจจะเห็นทูตสวรรค์สู้กันก็ได้นะ
มันไกล เออจริงๆจริงๆมันอาจจะไม่ได้ไกลหรอกแต่พวกเราดันตัวเล็กเองอ่ะ
อ่า
จริงๆมันอาจจะแบบก็ไม่ได้ไกลแล้วก็เหมือนกรุงเทพกับอย่างพระโขนงกับคลองตันเงี้ย
อ่า
แต่พวกเรามันดันกลายเป็นฝุ่นเป็นสิ่งมีชีวิตที่แบบมันเล็กจิ้วอ่ะ
อืม
มันก็เลยไกลสำหรับเราเข้ามาถึงเรื่องที่บีเล่าก็คือ ในเมื่อลูซิเฟอร์มันเอาชนะพระเจ้าไม่ได้
อืม
มันก็ต้องย่ำยี
อ่า
ทำยังไงก็ได้ ให้พระเจ้าเจ็บปวดที่สุด
ใช่ใช่ใช่
ใช่เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมาพวกเราถึงซวยไง มนุษย์เราเนี่ย มีจิตดวงวิญญาณชนิดที่ split มาจาก God
อืม
วิญญาณพวกเราอะ split มาจาก God เหมือนทะเลคือน้ำทะเลซัดกันตุ้ม แล้วมีละอองขึ้นมาฟุบเป็นละอองเม็ดเล็กๆอะซูมเข้าไปในละอองเม็ดเล็กๆมันเป็นก้อนกลมๆถูกไหม
อืม
นั่นอะ ถามว่าไอ้ก้อนกลมๆเม็ดเล็กๆละอองนั่นคือมหาสมุทรไหมมันก็คือมหาสมุทร
อืม
เพียงแต่มันแตกตัวมาจากมหาสมุทรเป็นเป็นละอองเล็กๆเล็กๆไม่ค่อยรู้เรื่องอีโนอีเนเป็นโง่ๆเป็นเด็ก baby
เออ
วิญญาณเราก็เหมือนอย่างนั้นอ่ะเราต่อ split ตรงมาจากซอสเลยตรงมาจาก God
อืม อืม
ใช่ split ตรงมาจาก God แล้วพระเจ้ารักเหมือนยิ่งกว่าเทวดาอีกเพราะว่า เราตรงเป็นลูกเขาโดยตรงเลย
อืม
นี่คนในไบเบิลอ่ะพูดว่า โอ้ท่านท่านเทวดาทั้งหลาย ท่าน ท่านวิเศษจังเลย เอ่อเป็นเป็นเป็นเกียรติต่อชีวิตมนุษย์ธรรมดาอย่างพวกเรามากเลย เพราะว่าพวกเราเห็นกับพวกท่านกับตาในสมัยไบเบิลในสมัยพระเยซูนะ
อืม
สมัยนั้นนะเป็นสมัยพระฤทธิเดชยุคนี้จะเป็นยุคพระคุณวิทยาศาสตร์แต่สมัยนั้นจะเป็นยุคฤทธิเดช เขาจะเห็นฤทธิเดชการมาอัศจรรย์ miracle เหนือธรรมชาติเยอะมากระหว่างเทวดามนุษย์พระเจ้าเนี่ยสมัยโบราณนะ
อืม
เพราะมันเป็นมันมันยุคนั้นเป็น phase นั้น เขาบอกว่าเทวดาในวิเป็นเกียรติเป็นบุญมากแต่ที่ลงมาหาคนต่ำต้อยอย่างชาวมนุษย์พวกเรา เทวดาทั้งหมดที่ที่ลงมาสื่อสารบอกว่า เจ้าไม่ได้ต่ำต้อย เราเหมือนกับเจ้าแต่พวกเจ้าดีกว่าเราหน่อยนึง
อืม
เพราะ พวกเจ้าประกาศข่าวประเสริฐได้
อา
พวกเจ้าประกาศข่าว ให้คนที่ไม่รู้ชุบชีวิตเขา ให้ได้รู้ตื่นรู้ได้
อา
เราพูดไม่ได้ไม่ใช่ทุกคน ไม่ใช่คนบาปทุกคนที่จะได้ยินเสียงเรา เจ้าดีกว่าเราหน่อยนึงพระเจ้ารักพวกท่านมาก อย่างนี้
อืม
และทีนี้พระเจ้ารักเราพวกเราเป็นลูกรักแต่เรา innocent สิ่งที่เราแพ้คืออะไรสิ่งที่เราแพ้คือกิเลส
อา
ไอ้ ซาตานิกมันก็รู้แล้วอ้าวไอ้นี่ไร้เดียงสานี่หว่ามันแม่งเพิ่งเกิดกูอายุแม่ง ยิ่งกว่าหมื่นล้านปีมึงเพิ่งเกิดมาแบบยี่สิบปีอย่างเงี้ยโอ้โหแม่งขนมเลย <laughs> ยินดิเหมือนเหมือนผู้เฒ่าฤาษีอายุร้อยหนึ่งแล้วแบบเจอเด็กเพิ่งเกิดสองวิอ่ะ
เออ
อ่ามันก็แบบงั้นกูจะทำให้พระเจ้าเจ็บปวดที่สุดพระเจ้าให้ฟรีวิลให้อิสระในการเลือกใช่ไหมพระเจ้าไม่บังคับใช่ไหมงั้นกูจะทำทุกอย่างที่ล่อหลอกให้มันบาปให้หมด
อา
เพราะความบาปคือความตายพระเจ้าพระองค์ตรัสแล้วพระองค์ไม่คืนคำพระองค์อย่าตบัดสัตว์นะ พระองค์เคยพูดไม่ใช่เหรอความบาปคือความตายพระองค์ไล่พวกข้าพวกข้ามีความบาปพระองค์ไล่ไปอยู่ในนรกเพราะฉะนั้นใครบาปก็ต้องลงนรกพระองค์พูดแล้วงั้นลูกๆของพระองค์ต้องอยู่ในน้ำมือของข้า <laughs> แล้วมันก็หลอกเราด้วยความโลภมันสร้างเงินตราขึ้นมาสร้างระบบที่เรียกว่าเงินขึ้นมา เพื่อให้เราอะโลภกินอิ่มกินไม่รู้จักหมดคอร์รัปชันกินกินกินซึ่งจริงๆแล้วอะมนุษย์เราบนโลกเนี่ยมันไม่มีใครอดตายได้เลยเพราะอะไรข้าวหนึ่งรวง
อืม
ขึ้นมาเป็นร้อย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 เม็ด หนึ่งเม็ดหยดลงพื้น งอกขึ้นมาอีกหนึ่งรวง
อืม
ในหนึ่งรวงมีหลายร้อยเม็ดหนึ่งเม็ดหยดลงพื้นงอกขึ้นมาอีกหนึ่งรวง น้อยหน่าแตงโมหนึ่งเมล็ดลงพื้นขึ้นมาเป็นหนึ่งต้น
อืม
หนึ่งต้นมีน้อยหน่าหลายลูก ในลูกน้อยหน่ามีหลายเมล็ด
อืม
หนึ่งเมล็ดหยดลงพื้นกลายเป็นต้นน้อยหน่า
เออ
นี่คือ พันธสัญญาทางเชิงสัญญา ว่าพระเจ้าให้คำมั่นกับมนุษย์ทุกคนที่เกิดบนดาวนี้ว่าพวกเจ้าจะไม่มีวันอดอยากอีกเลย
อา
แต่ กลับกลายเป็นว่าเอธิโอเปียไนจีเรียมีแต่คนอดอยากหิวโซจนตายชีวิตเกาหลีเหนือตุยกันชิบหายไปเพราะไม่มีอะไรจะกินเพื่ออะไรวะแล้วมีคนกระจุกเดียว หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่มันรวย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 แม่งกินไงก็กินไม่หมดแล้วลืมเงินก็ไม่รู้ไปทำ นี่แหละ ความวิปริต ที่มันเอามาใส่โลกของเราให้โลกของเราเละตุ้มเป๊ะ
อา
เรื่องเล่าชวนหลอนเสียงที่ย้อนในหัวใจ Talk Alone Horror เมื่อฉันพูดกับเงาในความมืด